สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your friend is a doctor ทาง Dr.V Channel ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยนะครับวันนี้มีข่าวอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับโควิด -19 นะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเช่นเคยนะแต่วันนี้จะไม่พูดถึงสถิตินะหลังจากที่อย่างที่รู้กันนะทุกวันเนี่ยทั่วโลกเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อผู้ป่วยรายใหม่พีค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 ขึ้นไปทุกวันเลยนะโอ้ยน่ากลัวจริงๆนะครับวันนี้ก็ยังมีข่าวที่น่ากังวลอยู่ 2-3 ข่าวนะเดี๋ยววันนี้เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเอาข่าวแรกก่อนแล้วกันที่เกาหลีใต้นะตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่จัดการควบคุมโควิด -19 ได้ดีเลยนะครับนะแต่ตอนนี้นะก็อาจจะเจอคลัสเตอร์กลุ่มใหม่ของการระบาดอีกแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามโบสถ์ต่างๆนั่นแหละนะเพราะชนเกาหลีเนี่ยเขาก็ชอบที่จะเข้าโบสถ์เนาะ ก็มีข่าวนะครับที่ ใน เกาหลีใต้เจอโควิด -19 ระบาดในโบสถ์นะเมืองควังจูนะครับในขณะที่กลุ่มศาสนาคัดค้านห้ามรวมตัวนะก็พยายามที่จะยับยั้งประชาชนไม่ให้ไปโบสถ์นะคราวนี้ใครจะเข้าโบสถ์ก็ต้องสแกน QR code ด้วยนะครับแล้วคริสตจักรที่เกาหลีก็ประกาศว่าพยายามอย่ามารวมตัวกันนะ ข่าวนี้นะครับก็ปรากฏว่า รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังจับตาเฝ้าระวังสถานที่ทางศาสนาหลายแห่งในเมืองควังจูนะทางใต้ของประเทศและเมืองแทจอนทางตอนกลางของประเทศนะครับหลังจากพบว่ามีการระบาดคลัสเตอร์อันใหม่เลยนะในโควิด 2019 เนี่ยนะครับ โดยศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของเกาหลีเนี่ยบอกว่าพบผู้ติดเชื้อโรคดังกล่าวรายใหม่ในควางจูเนี่ยทั้งหมด 15 รายนะโดยสืบพบว่าติดเชื้อจากงานอีเวนต์ส่งเสริมการขายงานหนึ่งก่อนผู้ติดเชื้อในจำนวนนี้จะนำโรคไปแพร่ต่อในบ้านพักคนชราโบสถ์นะครับแล้วก็ชาวนานะนอกจากนี้ยังพบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่อีก 6 รายในเมืองแทจอนเนี่ย4 รายในกรุงโซล2 รายในอินชอนและ 1 รายในคยองกีนะครับตอนนี้รวม 22 รายนะครับแล้วก็ยังมีผู้ติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศอีก 28 รายนะครับ ที่ผ่านมาในเกาหลีใต้พบการติดเชื้อจากการรวมกลุ่มนมัสการพระเจ้าเป็นระยะระยะนะครับเหตุนี้ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้เตรียมใช้มาตรการห้ามทำกิจกรรมดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมนะเป็นต้นมาแล้วนะครับและถ้าหากสมาชิกโบสถ์คนไหนจะเข้าโบสถ์ก็ต้องสแกน QR code ด้วยนะอันนี้ก็คือเรื่องของที่เกาหลีใต้ก็ยังต้องระวังมากๆนะแต่ยังไงก็ตามนะยังไม่น่ากลัวเท่ากับที่ฝรั่งเศสนะครับเพื่อนๆครับที่ปารีสเนี่ยเขากลัวว่าจะเจอโควิด -19 ระลอกใหม่นะเพราะเขาไปตรวจตัวอย่างน้ำเสียเนี่ยพบว่ามีเชื้อโรคปนเข้ามานะแล้วคนเนี่ยก็มักจะเอาไอ้น้ำเสียที่น้ำที่ไม่ได้กินได้ที่เขาใช้รดน้ำเนี่ยนะครับตอนนี้รัฐบาลเขาก็จะประกาศนะไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปใช้อุปโภคบริโภคน้ำอันนั้นนะครับรายงานเนี่ยนะครับก็ถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์นะครับชื่อเลอมองนะครับ สื่อของฝรั่งเศสนะบอกว่าจากการตรวจพบน้ำล่าสุดเนี่ยน้ำเสียนะครับก็พบว่าแถวภูมิภาคเกรทปารีสนะครับได้เผยให้เห็นว่า ให้เห็นแววการระบาดครั้งใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็บอกว่ายังอาจจะเร็วเกินไปนะก็คือจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไปพยายามที่จะสุ่มนะเอาน้ำเสียขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาตรวจหาไวรัสนี่แหละนะครับจริงๆก็สุ่มมาเรื่อยๆแหละนะครับนะตอนแรกๆเนี่ยก็เจอน้อยแหละนะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาเจอว่าปริมาณน้ำเสียเนี่ยช่วงที่มีการระบาดเยอะๆเนี่ย มีเชื้อไวรัสปนอยู่ในนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นแหล่งหนึ่งแหละที่ต้องคอยระวังนะว่าถ้าคนเนี่ยเอาน้ำนั้นน่ะมาใช้ใช่ไหมไปจับนะไปบางคนก็ไปล้างมือล้างเท้านั่นแหละนะแล้วเอาน้ำนั้นมาโดนตัวเรานะเชื้อโรคนี่ก็อาจจะเข้าไปในตัวเราได้นะ เพราะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนะครับโอ้ไปทั่วเนาะปลาแซลมอนใช่ไหมในน้ำเสียมาอีกแล้วนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีโอ้มีเรื่องที่น่าแปลก <laughs> มีเรื่องที่น่าแปลกเล่าให้ฟังอยู่นิดหน่อยนะครับ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนะประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับมีคณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยบาร์เซโลนานะครับหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากสุดของสเปนเนี่ยระบุว่าพวกเขาตรวจพบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในตัวอย่างน้ำเสีย ในกรุงบาร์เซโลนานะเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2019 นะซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนเกิดการระบาดไวรัสชนิดนี้ 9 เดือนในเมืองอู่ฮั่นนะครับ แปลกไหมเพื่อนๆแปลกเนาะทางตอนกลางของจีนคือเขาเจอไวรัสตัวเนี้ยนะที่น้ำเสียของบาร์เซโลนาเมื่อตั้งแต่ 12 มีนามาระบาดที่อู่ฮั่นเนี่ยจริงๆแล้วธันวาปี 2019 ใช่ไหมอันนี้ฟังหูไว้หูนะเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งเชื่อหมดนะเพราะว่า ก็เป็นข่าวที่แปลกแหละนะ คือเจอไวรัสนี้ที่สเปนก่อนที่ไปเจอที่เมืองจีนนะนอกจากนี้นะยังพบร่องรอยไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ที่เก็บจากน้ำเสียในเมืองมิลานและตูรินในเดือนธันวา 2019 ด้วยถ้าธันวา 2019 เนี่ยไวรัสเนี่ยยังไม่ถึงไปถึงยุโรปใช่ไหมก็ถ้าเจอจริงๆเนี่ยแปลกนะ <laughs> ก็แสดงว่าไวรัสนี่อาจจะ artificial ก็ได้แต่อย่างไรก็ตามนะเพื่อนๆครับเราฟังหูไว้หูก่อนเนาะเพราะอะไรเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยข่าวจริงก็เปล่าก็ไม่รู้นะแต่ข่าวอันนี้ผมก็ได้อ่านมาจากพาดหัวมาจากที่ไหนที่สนุกนะ <laughs> สนุก .com นะก็เป็นข่าวที่ลงอยู่ในสนุก ก็ต้องกรองอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอันที่1อันที่2นะครับถ้าพบจริงเนี่ยนะ เป็นไวรัสโคโรนาคือโคโรนาเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ไงบางทีไปเจอโคโรนาชนิดอื่นเนี่ยก็ไปบอกว่าเป็นโควิด -19 ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังหูไว้หูก่อนอย่าเพิ่งตกใจนะพวก conspiracy theory ก็พยายามที่จะบอกให้ได้ว่าโควิด -19 เนี่ยเป็น artificial virus ใช่ไหมที่เรา เสริมเติมแต่งขึ้นมาเพื่อจะทำสงครามชีวภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโคโรนาอาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นข่าวเฟกก็ได้นะนี่ไม่รู้อันนี้พูดให้ฟังให้ครบถ้วนก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าเป็นข่าวจริงแล้วก็ artificial แน่นะโอเค ทีนี้อ้าวสุดท้ายครับที่ญี่ปุ่นครับเพื่อนๆครับบอกว่าวันที่ 11 อันนี้มาจากเพจครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นนะครับบอกว่าวันที่ 11 กรกฎาคมรัฐมนตรีเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะครับคุณนิชิมุระนะแถลงว่าเราจะไม่ประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งที่ 2 แล้วนะญี่ปุ่นเขาประกาศอย่างนี้นะครับลองไปตามดูนะว่าจริงไหมนะเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นฝากส่งข่าวด้วยนะครับเขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยจะลดลงชั่วคราวเมื่อมีการประกาศแต่จะกลับสู่สถานะเดิมทันทีหลังการปล่อยนะ <laughs> คือล็อกดาวน์ก็เชื้อก็หายปล่อยล็อกดาวน์เชื้อก็กลับมาอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามการประกาศระยะยาวเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะเศรษฐกิจเนี่ยจะพังนะครับซึ่งทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะทางญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าเราจึงต้องยอมให้มีการติดเชื้อในระดับชุมชนโดยรักษาตามอาการที่มีไม่ต้องฉีดวัคซีนนะครับจากสถิติที่พบเนี่ยสามารถใช้การรักษาในปัจจุบันก็หายได้นะครับและเขาบอกว่าหากคุณอายุต่ำกว่า 60 ปีเนี่ยแทบไม่มีการเสียชีวิตเลยนะ ผู้ที่เสียชีวิตเกิดจากโรคแทรกซ้อนอื่นๆนะครับโควิด -19 นั้นไม่น่ากลัวถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนนะไม่เกิดขึ้นในผู้สูงอายุผู้สูบบุหรี่หรือคนที่มีโรคอ้วนนะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรี เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามที่จะให้เกิดการติดเชื้อในระดับชุมชนนะในคนที่แข็งแรงนะก็อย่างที่รู้กันตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วว่าถ้าเกิดการติดเชื้อเนี่ย ถึง 60% ของประชากรในชุมชนนั้นเมื่อไหร่นะโรคนี้จะไม่น่ากลัวอีกแล้วนะเพราะว่าในชุมชนนั้นจะถือว่ามีภูมิไปทั้งชุมชนเลยนะครับ ก็แต่กว่าจะถึงตัวเลขนั้นเนี่ยไม่รู้จะสูญเสียเท่าไหร่นะก็ต้องรอดูโมเดลต่างๆจากประเทศต่างๆกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังในเช้าวันอาทิตย์นะวันนี้วันที่ 12 กรกฎาคมพุทธศักราช 2513 นะเมื่อวานนะครับใครดูจำนวนตัวเลขผู้ subscribe ในเพจใน YouTube ช่องของพวกเราสิครับเกิน 200,000 ไปแล้วนะเกิน 200,000 คนเรียบร้อยนะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะ ช่องของเราเนี่ยยังไม่อายุไม่ถึงปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เวลา 6 เดือนนะก็มีผู้ติดตามแสนกว่าคนนะครับหลังจากนั้น 3 เดือนกว่าๆนะก็รวมเป็น 9 เดือนกว่าๆตอนนี้มีผู้ติดตามช่องของพวกเราแล้ว 200,000 คนนะครับผมก็จะทำช่องนี้ให้มีคุณค่ามีประโยชน์นะแล้วก็เอาข่าวที่พยายามที่จะกรองแล้วนะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังข่าวไหนที่ยังไม่ได้กรองผมก็จะบอกเลยตรงๆนะเพื่อนๆต้องฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากช่องของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ